ครับ ขึ้นเลยครับ ถือให้ไหม แขวนไหม
ได้
ครับ
มันมี iPad ด้วย หนูขอถือ
ถือ iPad ได้ มา โทษนะ โทษที ทำงาน
มาหาแฟนร้านนี้
อ๋อ โอเค แสดงว่ามาเอาข้าว
มากินข้าว
มากินข้าว
ใช่ เราเอาข้าวกลับด้วย
มาเอากำลังใจ เมื่อกี้พี่ถ่ายวิดีโอได้ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
มีแฟนคนเดียวนะ
ค่ะ
โอเค โทษที เอ้ย แซวเล่น พี่ถามก่อน หนูเป็นคนลาวไหม
ใช่ค่ะ
โอเค รู้ป่ะ หนูโชคดี ดูในคลิปเลย โชคดีอะไร โน่ ใช่ครับ
เอาดี คนลาวเรื่องฟรี เอาดี
<laughs> จริงๆ พี่ทำคอนเทนต์แบบนี้อยู่
อ๋อ
ใช่
แล้วหนูจะมีสิทธิ์ได้คอนเทนต์
ใช่ ใช่ ได้ ได้ พี่เป็นกำลังใจให้คนลาว พี่ แฟนพี่เป็นคนลาว
อ๋อ
พี่เป็นเขยลาว
อ๋อ
ใช่
พี่พักอยู่ที่นี่เหรอคะ
ไม่ พี่อยู่แถวนวมินทร์
อ๋อ
อย่างว่าพี่ก็ใช่ไหม มีแฟนเป็นคนลาว บางทีอยากให้อะไรเล็กๆ น้อยๆ อ่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับ เป็นให้การให้กำลังใจอ่ะ
จอดข้างหน้าค่ะ
อืม
พี่ช่วยถอดให้หนูได้ไหม
ฟ้าเดียวกัน โอเค ขึ้นฟรีวันนี้ โอเค
ขอบคุณนะคะ
โบกมือหน่อย สู้ๆ นะ
สู้ๆ ค่ะ
สู้ๆ นะ เป็นกำลังใจให้คนลาวนะ ฟรี
ขอบคุณ
เดี๋ยวพี่
ไม่จริงเหรอ
จริง
ขอบคุณค่ะ
จริงเหรอ
สวัสดี
นี่แฟนฝากข้าวมาให้ <laughs> โอเค เดี๋ยวพี่เอาไปลงนะ ครับ